สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกครับ ผมสิพาไปเบิ่งน้ำบาดาลครับ ที่ผมขุดไว้ครับ นี่ผมขุดจากฮอยต่อแมคโครครับ แมคโครเขาขุดลงไปแล้วครับ ประมาณ 2 เมตรครับ ผมสิพาลงไปเบิ่งครับ กล้องอาจสิสั่นนะครับ ผมบ่ได้ขากล้องไปนำนะครับ ผมสิพาลงไปเบิ่งครับ ครับ น้ำนี่ก็ซึมออกมาจากพื้นดินครับ ที่อยู่นำซอกหินทรายนี่ครับ นี่ขุดลงไปจะพ้อทรายขาว น้ำก็ซึมออกมาครับ ครับ อันนั้นแมคโครครับ ขุดลงมาครับ ผมก็ขุดต่อจากแมคโครลงไปประมาณเมตรหนึ่งครับ ก็สิพ้อน้ำครับ ครับ ผมสิลองเอาไม้วัดเบิ่งนะครับ ครับ อันนี้ก็จะประมาณแขนหนึ่งกับอีกประมาณ 2 คืบครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้สามารถเอาไปหดผักหดหญ้าหดต้นไม้นำได้เลยครับ อาบบ่ได้ครับ คันอาบ ผิวหนังเฮาสิดำครับ ครับ เพิ่นจ้างขุดครับ ผมก็เลยลองมาขุดเบิ่ง ผมเห็นน้ำซึมหน่อยๆ ผมก็ลองขุดเบิ่งครับ นี่ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วบัดผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ ผมสิพาไปไสก็รอติดตามนะครับเด้อ